สวัสดีครับ ช่องของผมจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทั่วโลก สำหรับท่านที่ยังไม่รู้จัก ผมจะสรุปให้ท่านฟังอย่างเข้าใจ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักเครื่องบินรบพลิกสงคราม เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เอฟ หก เอฟ Hellcat
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย เรามาทำความรู้จักกับ เอฟ หก เอฟ Hellcat เบื้องต้นกันก่อน Grumman เอฟ หก เอฟ Hellcat เป็นเครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ออกแบบมาเพื่อต่อกรกับ Mitsubishi เอ หก เอ็ม Zero ของญี่ปุ่น เอฟ หก เอฟ ถือเป็นเครื่องบินรบที่โดดเด่นของกองทัพเรือสหรัฐในช่วงครึ่งหลังของสงครามแปซิฟิก ตัวเครื่องขับเคลื่อนด้วยพลัง สองพัน แรงม้า เอฟ หก เอฟ เปิดตัวการต่อสู้ในเดือนกันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม มันช่วยรักษาความปลอดภัยทางอากาศ และจัดการกับ เอ หก เอ็ม Zero ในแปซิฟิก เรามาทำความรู้จักสงครามแปซิฟิกแบบสั้นๆกันก่อน สงครามแปซิฟิก หรือสงครามมหาเอเชียบูรพา เป็นเขตพื้นที่ของสงครามหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สอง สู้รบกันในมหาสมุทรแปซิฟิกเอเชียตะวันออกเป็นหลัก เอฟ หก เอฟ Hellcat พัฒนามาจากเครื่อง เอฟ สี่ เอฟ Wildcat ลักษณะเครื่องยังจะมีความคล้ายคลึงกับ เอฟ สี่ อยู่บ้าง แต่ตัวเครื่อง เอฟ หก เอฟ มีขนาดใหญ่กว่ามาก โดยมีปีกที่ต่ำและมีห้องนักบินที่สูงขึ้นเพื่อปรับปรุงการมองเห็น มีอาวุธหนักเป็นปืนกล เอ็ม สอง Browning และบรรทุกระเบิด สองพัน ปอนด์ได้อีกด้วย ตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้มีความทนทานสูง มีชุดเกราะป้องกันนักบินและปกป้องชิ้นส่วนที่สำคัญของเครื่องยนต์ มีอุปกรณ์ลงจอดที่สามารถพับเก็บได้ เอฟ หก เอฟ Hellcat มีจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจนในการเอาชนะเครื่อง เอ หก เอ็ม Zero เอฟ หก เอฟ พิสูจน์แล้วว่าเร็วกว่าในทุกระดับความสูง ด้วยปืนที่หนักพร้อมเกราะที่หนา มันจึงกลายเป็นกระดูกสันหลังของกำลังรบของกองทัพเรือสหรัฐ เอฟ หก เอฟ Hellcat กลายเป็นเครื่องบินรบทางเรือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดมีการสังหารมากถึง ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งในการต่อสู้ แต่อาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ญี่ปุ่นแพ้ Hellcat ไม่ได้ถึงขั้นห่างชั้นกับเครื่องซีโร่ แต่นักบินและกองเรือบรรทุกเครื่องบิน ของญี่ปุ่นยังมีไม่เพียงพอที่จะเอาชนะได้เด็ดขาด ตลอดสงครามญี่ปุ่นผลิตเครื่องบินออกมา แปดหมื่นห้าพัน ลำ อเมริกาผลิตออกมา สามแสนสามหมื่น ลำ จะเห็นได้ว่าทรัพยากรของญี่ปุ่นยังมีไม่เพียงพอ เครื่อง เอ หก เอ็ม Zero มีความคล่องตัวสูง แต่เกราะบาง โดนกระสุนแค่ชุดเดียวปีกอาจจะขาด มันถูกออกแบบมา ตามแบบนักรบซามูไร มีดาบดีๆ มีความคล่องตัวสูง ติดปืนที่ดี เหมาะสำหรับการต่อสู้ตัวต่อตัว และอาจจะกินขาด แต่ยามสงครามไม่ได้เป็นแบบนั้น ญี่ปุ่นขาดนักบินดีๆ ในช่วงปลายสงคราม ทำให้กำลังรบมีไม่มากนัก แต่ก็ถือได้ว่าทำให้อเมริกาตกใจอยู่มาก กับประสิทธิภาพของเครื่อง เอ หก เอ็ม Zero สหรัฐออกแบบ เอฟ หก เอฟ Hellcat มาเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ มันจึงกลายเป็นเครื่องบินรบที่น่าจดจำอีกตัวในสมัยสงครามโลก ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆแบบนี้ ขอบคุณครับ